สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับผม Football Life ครับทัศนบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้สบายดีบ่ครับพี่น้อง อืมจวดจวดเด้อมีหยังนี่ อ๋อ อันนี้เสื้อเนาะช่างมันนะมันเป็นกล้องหน้านะครับ ก็เลยกลับตัวกลับหัวกลับหางหน่อยอ่ะ มาคุยถึงความพร้อมของ ลิเวอร์พูลนะครับ ทีมเชียร์ของแอดมินหน่อยคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องยกพลบุกไปเยือน สนามเซลเฮิร์สพาร์คนะครับของคริสตัลพาเลซนะครับปราสาทเรือนแก้ว หรืออินซีลอนดอนก็ก็ว่ากันไป The Eagle นะครับ The Eagles นะอืมเอ่อ เกมคืนนี้เนี่ยที่แรกมันก็อาจจะแค่ แค่เป็นการแข่งตามโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับของลิเวอร์พูลเท่านั้น เพราะว่า ในช่วงก่อนปีใหม่นะครับธันวา จริงๆตั้งแต่ช่วงอาจจะนับตั้งแต่ช่วงปลายพฤศจิกาก็ได้ปลายพฤศจิกาธันวามาเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลผลงานในลีก ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับไม่ค่อยจะสู้ดี จากที่เคยขึ้นนำเป็นจ่าฝูง จากที่เคยอยู่อันดับสองจากที่เคยคะแนนห่างกันหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มเนี่ยมันกลายว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีคะแนนตามหลังซิตี้เนี่ยสิบสองคะแนนนะครับจริงๆมันต้องต้องต้องมากกว่านี้ เพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางการแข่งขันขึ้นที่ เซนต์แมรี่ นะครับคู่ดึกเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนนี้ผมก็ได้พากย์เสียงนะครับเซาแธมป์ตัน เอ่อเรียกว่าเปิดบ้านยันเสมอ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถ้าใครได้ดูรูปเกมก็ต้องบอกว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยเล่นดีมากนะครับโดยเฉพาะเกมรับโดยเฉพาะครึ่งแรกเล่นได้เนียนละเอียดกริบเลย ส่วนครึ่งหลังซิตี้เรียกว่ามาแบบบ้าคลั่งนะครับไม่รู้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ให้นักให้ไม่ใช่นักร้องให้ลูกทีมเนี่ย ซดน้ำกระท่อมกันลงมาหรือเปล่านะครับเรียกว่าโอ้โหแรงดีกันมากนะครับ มาทุกทิศทุกทางนะครับทั้งลูกคอสลูกชิ่งตามช่องลูกตักย้อยข้าม หัวเซนเตอร์ ลูกฟรีคิกลูกเตะมุมโอ้โหมาทุกทิศทุกทางนะครับทั้งเสาทั้งคาน ช่วยเซาท์แฮมป์ตันไว้นะครับก็ต้องบอกว่าสมชื่อนักบุญจริงๆที่ยันเสมอแมนซิตี้ได้นะครับแล้วนั่นก็ทำให้ซิตี้เก็บเพิ่มได้อีกคะแนนเดียว จาก โอกาสที่มันจะถูกขยับไปเป็นสิบ สิบสี่แต้มเหมือนเดิมนะครับมันก็ขยับเป็นแค่สิบสองแต้ม ช่องว่างระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเทพีแห่งโชคอยู่ทางฝั่งนักบุญนะครับเมื่อคืนนี้มีการเช็ค วี อาร์ ที่สำคัญอยู่สอง สองครั้งครั้งแรกคือ จะโดนจุดโทษไหมนะครับ จะโดนจุดโทษไหมก็รอด ครั้งที่สอง จะโดนใบแดงไหมจากอาร์มสตรองก็รอดนะครับสองครั้งที่เช็ค วี อาร์ มันทำให้ แฟนๆของฝั่งซิตี้อาจจะอาจจะพอเข้าใจว่าค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไม่ใช่วันของพวกเขานะครับแล้วก็ทำให้นักบอลเซาแธมป์ตันเป็นทีมเดียวที่ แย่งแต้มหรือว่าแบ่งแต้มจากแมนซิตี้ได้ทั้งสองนัดเย้าเยือนนะครับนัดแรกที่เอติฮัด ศูนย์ศูนย์ เมื่อคืนที่เซนต์แมรี่ หนึ่งหนึ่ง นะครับอ่ะก็ เอาละครับเมื่อมันเกิดเหตุแบบนี้มันก็เลยทำให้ เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซจะถูก โหมนะครับถูกโหมกระแสความคาดหวังนี่มันโถมเข้ามา ผมไม่แน่ใจว่าเจอร์เก้นคล็อป มี มีวิธีการจัดการกับนักเตะของตนเองยังไงนะครับในการที่จะ ทำให้ทุกคนสงบ ทำให้ทุกคนสงบ แน่นอนครับมันจะต้องอาศัยประสบการณ์ของพวกพี่ๆเจมส์มิลเนอร์ เฮนเดอร์สัน นะครับฟีมิโน่ ฟคิวฟานไดแอนดรูโรเบอร์สันเทนอาโน ฟาบินโยพวกนี้คือตัวเก่าๆที่อยู่ในทีมชุด ชุดยิ่งใหญ่ก็คือชุดที่คว้าทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกชุดที่คว้าทั้งพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยนะครับเอาประสบการณ์ตรงนั้นมา หล่อหลอมให้น้องๆนะครับเล่นได้อย่างมี สมาธิโฟกัสในเกมไม่ต้องไปสนใจผลการแข่งขันแมนซิตี้ว่าเอ๊ะเขาสะดุดแล้วเราต้องมานะไม่ใช่นะครับเล่นตามเกมของตัวเองที่ควรจะเล่นคือเล่นเพื่อสามคะแนน โดยไม่ใช่ว่าเฮ้ยซิตี้พลาดแล้วซิตี้พลาดแล้วอย่าไปคิดแบบนั้นเพราะถ้าคิดแบบนั้นปุ๊บ คุณจะอยู่ในภาวะกดดันตนเองแล้วสุดท้ายพลาด และที่สำคัญลิเวอร์พูลอย่าลืมนะครับคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านเนี่ย เคยเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วสองประตูต่อศูนย์ สู้กันแบบ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลก็ประมาทไม่ได้แม้ว่าเกมฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลจะเคยบุกมาชนะที่นี่เจ็ดประตูต่อศูนย์แต่นั่นก็คือเจ็ดประตูต่อศูนย์แล้วหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็หลุดวงโคจรในการลุ้นแชมป์ไปเลย เรียกว่ากระสุนหมดเพราะนั้นปีนี้คืนนี้ไม่หวังอะไรเยอะครับแค่สามแต้มพอ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ก็ว่ากันไปผมจำไม่ได้แล้วเมื่อวานผมฟันธงไปยังไงเพราะผมบอกแล้วว่าเวลาผมฟันธงเนี่ยผมฟันธงแบบสดๆไม่ได้มานั่งเขียนสคริปต์ล่วงหน้านะครับเปิดตารางโปรแกรมการแข่งขันมาแล้วก็มานั่ง นั่งแสดงทัศนะแบบบ้านๆให้เพื่อนๆได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นแบบสนุกๆทั้งในช่อง YouTube พ่ออุ้ม Football Life แล้วก็ในเพจ Facebook Football Life ที เอช นะครับก็ฝากไว้ด้วยสองช่องทางนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับความพร้อมของลิเวอร์พูลแน่นอนครับคงจะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักยกเว้นว่ามีใครคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บ นะครับในช่วงคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลเข้าชิงคาราบาวคัพได้ ตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับกองหน้ากับผู้รักษาประตู เคทกอร์ดอนลงแทนที่ของเชมเบอร์เลนที่เจ็บนะครับผู้รักษาประตู เคเลเฮอร์ลงเล่นแทนอาริสันเพราะฉะนั้นเกมคืนนี้ก็จะกลับมาใช้ ชุดใหญ่ที่ เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมานะครับ เพราะนั้นก็ไปไล่ดูทีละตำแหน่งนะครับ อันดับแรกผู้รักษาประตูอลิสันก็จะกลับมาประจำการ กองหลังสี่คนนะครับ เกมที่เจออาร์เซนอลนะครับเชลมาติฟเนี่ยโดนถอดออกตั้งแต่ช่วงพักครึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงาน หรือว่าเป็นเพราะโดนผู้เล่นของ อาร์เซนอลปั่นป่วนซะจนเสียกระบวนท่าเสียรูปทรง เจ เค ก็เลยเปลี่ยนออกนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ เจ เค ก็อาจจะให้พักแล้วมีชื่อที่ซุ้มมานั่งสำรองแทนเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่ถ้าเจ็บก็คงได้พักแน่ๆนะครับ เพราะนั้นตัวเลือกในคู่เซนเตอร์ฮาฟก็คงเป็นทางด้านของเฟอร์กิลฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ในคืนนี้นะครับ ขวาเทรนต์อาโนซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันน่าจะประจำการครับ กองกลางครับฟาบินโยก็ถ้าไม่เจ็บไม่แบนไม่โควิดก็ยังต้องลงนะครับ เช่นเดียวกันกับ ทางด้านของเคอร์ติสโจนส์ครับ แต่อีกหนึ่งคนเนี่ย ไม่แน่ใจว่า เจ เค จะใส่ลงไปเลยหรือเปล่าก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับทำงานหนักมาก ทำงานหนักมากกับตันเฮนโดนะครับในเกมที่เอาชนะอาร์เซนอลแม้ว่าจะโดนถอดออกในช่วงท้ายๆก็ตาม ก็ยังสองจิตสองใจว่าถ้าตำแหน่งนี้ผมจะเดาเนี่ยจะเดาใคร นะครับ เจ เค จะเอา เจมส์มิลเนอร์ท่านรองลงมาแทนไหม ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ให้เฮนเดอร์สันอยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองเพื่อให้ ได้ ชาร์จแบตหน่อย ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ค่อยถอดลงมาในช่วงพักครึ่งก็ยังทันนะครับ หรืออาจจะไปจิ้มเอาที่เจ้าหนูเทเลอร์มอร์ตันก็เล่นได้นะครับอ่ะแต่ว่า ดูรูปแบบแล้วเดี๋ยวมันจะมีโปรแกรมช่วงพักยาว พักเบรกหนีหนาวแล้วก็โปรแกรมทีมชาติของบางชาตินะครับ หลังจากจบเกมนี้ก็เชื่อว่า เจ เค น่าจะจัดเต็มแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันน่าจะฟิตพอนะครับ เพราะนั้นกองกลางก็ฟันธงไปที่เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย และเคอร์ติสโจนส์ทางซ้ายนะครับ ข้างหน้านะครับตามรายงานข่าวว่าอเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลน อาจจะพร้อมนะครับอาจจะพร้อมสำหรับเกมนี้ ก็ อาจจะแค่มีชื่อนะครับ ผมเชื่อว่า เจ เค ก็น่าจะแค่ ใส่ชื่อของแชมเบอร์เลนเข้าไปที่ซุ้มม้านั่งสำรอง นะแล้วก็ให้มินามิโนะ ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไปเกาะทางฝั่งขวานะครับแล้วก็โรเบโตฟิมิโนตรงกลางดิโก้โชต้าครับที่เหมาคนเดียว สอง ประตูในเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลก็ยืนประจำการทางด้านฝั่งซ้ายนะครับนี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงตามคาดนะครับส่วนคนอื่นๆที่ยังอยู่ระหว่างการเฝ้ารอการ comeback นะครับไม่ว่าจะเป็นฮาวิเอเลียตติโก้คันทาร่านะครับเนตฟิลิปก็ยังอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูแล้วก็ซักซ้อมนะครับส่วนดิวาอุริกี้มีข่าวว่า กลับมาซ้อมแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจว่าพร้อมหรือเปล่านะครับนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่ง choice ที่ อาจจะเซอร์ไพรส์โผล่มานะครับลงตัวจริงเลยหรืออาจจะมีชื่อที่ซุ้มม้านั่งสำรองก็ว่ากันไป นะครับส่วนคนอื่นซาร่ามาเน่กีต้าก็ยัง อยู่กับทีมชาติในรอบน็อกเอาท์นะครับอ่ะเดี๋ยวลุ้นกันส่วนคริสตัลพาเลซ ก็แน่ๆครับขาดวิลเฟรดซาฮาไปหนึ่งคนถือว่าลดกำลัง ประสิทธิภาพในแนวรุกลงไปได้พอสมควรนะครับ แต่ตัวเด่นๆที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องระวังนะครับก็คือเจ้าคอเนอร์กาลาเกอร์ แฟนบอลหลายคนไปเปรียบเทียบกับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเล่นบอลดุดัน เติมเกมรุกดียิงแถวสองดีนะครับนี่คือพึ่งงานของคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านอย่างแท้จริงรวมถึง อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลอย่างคริสติยองเบนเตเก้ด้วยถ้าลงนะครับก็มีโอกาสที่จะ ทำอันตรายให้กับทีมเก่าได้นะครับสถิติทุกสิ่งทุกอย่างลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าคริสตัลพาเลซเยอะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับฤดูกาลนี้คริสตัลพาเลซเป็นทีมเดียวที่ สามารถยิงแมนซิตี้ได้สองประตูแล้วไม่เสียประตู เป็นทีมเดียวที่ยิงแมนซิตี้ได้สองประตูและไม่เสียประตูนี่คือทีมเดียวในลีกปีนี้จริงๆนะครับเพราะนั้นลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้ท้ายที่สุดแล้วเราจะยกพลบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซด้วยเป้าหมายเดียวครับคือสามคะแนนเพื่อลดช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ผมไม่ได้พูดถึงว่าเราจะไปแย่งแชมป์กับแมนซิตี้แต่จะทำทุกนัดให้มันดีที่สุด แล้วหลังจากนี้ค่อยมาดูสถานการณ์ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละนัดว่า ผลงานของซิตี้ผลงานทีมเราผลงานทีมอื่นจะเป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยก็คือเพื่อรักษาอันดับสองเอาไว้ให้ได้เพราะเมื่อคืนนี้แมนยูก็มานาทีบาปนะครับส่วนวูฟแฮมตันก็ผลงานเริ่มดีขึ้นมาแล้วเดี๋ยวคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะครับเชลซีกับสเปอร์ก็จะตัดแต้มกันเองเป็นโอกาสอันดีที่ลิเวอร์พูลจะต้องไปเก็บสามแต้มเพื่อ ทิ้งห่างอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าที่ตามหลังมาเจอแน่นอนครับคืนนี้ช่วงพากย์เสียงไทยอีสานนะครับสองคู่เจอกันระหว่างคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลสามทุ่มตรงเมืองไทยและเชลซีกับสเปอร์ ห้าทุ่มครึ่ง ประเทศไทย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับจวดแน่นอนครับช่วงพากย์เสียงไทยอีสานสวัสดีครับ